จะขอกล่าวขานตำนานชาดก จะขอกล่าวขานตำนานชาดก
ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ ฟังเทศน์มหาชาติทรงเครื่อง พระเวสสันดรชาดก ครบ 13 กัณฑ์ โดยพระนักเทศน์เสียงดี แห่งเมืองสองแคว พระอาจารย์ณัฐเอก
โอ้ลูกแม่ คงเหนื่อยมากคงอดอยากในไม่เหมือนก่อนต้องเสสัง เที่ยวทุกตอน จากนคร เมื่อถึงคราวทั้งเจ้าพ่อ ก็ไม่แล
ร่วมด้วยพระนักเทศน์เสียงดีแห่งลุ่มแม่น้ำยม พระปลัดนำบุญ
เลจะเป็นแหวนกาม มาจำพราก แม่ต้องจากชาลี และการ หา ฝืนพระไทยหลับสนิทเกิดนิทรา เอ่ย
และทีมงานนักแสดงคุณภาพ นำโดยน้องนุ่นวราพร สิงห์เหนือจากบ้านสิงห์เหนือ ในวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ณ ศาลาการประเรียนวัดโสภาราม ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เริ่มงานตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ฟังธรรมะอันไพเราะ และรับบุญกุศลร่วมกันในบรรยากาศอิ่มเอิบใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูพินิจธรรมรัตน์ เจ้าอาวาสวัดโสภาราม เจ้าคณะตำบลสามเรือน โทรศัพท์ 082 599 5451
มงคลชัยผ่านไปทางไหนละฝนตกทุกที่ ฝ่ายเจ้าเมืองคราชบุรีตรัสสั่งทันที ไปขอช้างมาไปขอช้างต้น มงคลชัยเอามาไว้ ที่เมืองเรานะ ฝนจะได้ตกตรงตามเวลา ปวงประชาจะได้ร่มมาเย็น
ออกพรรษาเบิกฟ้าสวายสุขล้นดวงใจได้มาทำบุญกฐิน น้อมผ้ากาสาเลิศล้ำช่างงามโสภินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรม
ขอเชิญร่วมงานมหาบุญใหญ่1 ปีมี1 ครั้ง ร่วมเป็นเจ้าภาพงานกฐินมหาทานประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดโสภาราม ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 โดยมีคุณโยมวราพรฤทธิ์เสือเป็นเจ้าภาพใหญ่ในครั้งนี้ พิเศษสุดสำหรับผู้ร่วมจองผ้าไตรหางกฐิน ชุดละ 1,000 บาท รับทันที ยันครูบาเทียนชัย กรอบไม้พยุง พร้อมเบี้ยแก้1 ชุด ของดีหายากมีจำนวนจำกัดสำหรับท่านใดที่จะประสงค์เป็นเจ้าภาพลงทาน สามารถลงชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่วัดโสภาราม กำหนดการวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 7 นาฬิกาแห่ผ้ากฐินและผ้าไตรหางกฐิน รอบอุโบสถและรอบหลวงพ่อพระพุทธบารมีศรีสุโขทัย เวลา 10 นาฬิกาถวายผ้าไตรกฐินและผ้าไตรหางกฐิน พระสงฆ์ฉันภัตตาหารเพลเป็นอันเสร็จพิธี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจองผ้าไตรหางกฐิน ติดต่อได้ที่พระครูพินิจธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดโสภาราม เจ้าคณะตำบลสามเรือน เบอร์โทรศัพท์ 082 599 5451 หรือเดินทางมาที่วัดโสภาราม ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว ร่วมสร้างมหาบุญใหญ่ไปพร้อมกัน มหาบุญกฐิน วัดโสภาราม
สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี ทวีเปี่ยมล้นมากมาย ผ้ากฐินที่เราถวาย ประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนาน ถึงพระนิพพาน ปลื้มนานด้วยบุญกฐิน